อืมสิไม่เห็นคลิปเลี้ยว
มาเลยครับสาวสวย แห่งนครเบตงครับ
ไม่นี่ไม่ มันไปไหนหมดละล่ะเธอ หมดและบอก มันทงหน้า ขนมหนา ขนมมันน่ะ
เชื่อม
เออ หามันเชื่อมนะนี่
นี่ดีครับเลี้ยงเงิน
ได้ล่ะ
หมดแล้วมั้ง
ได้เลยทั้งอำเภอน่ะ ได้ค่ะได้ค่ะ
เยอะอยู่
นี่ครับ นั่นดี
ทุกวันเดือถึงสุดท้าย
ค่ะกินไหมคะ
เอาเลยครับ
บาทละ
สิบบาทไม่ต้อง
โอ้ยซื้อกินโลด